ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะวันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกาเรามาพร้อมกับตัว Indian Roadmaster นะฮะตัวนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ที่สุดของทาง Indian Motorcycle แล้วก็ตัว Indian เนี่ยหลายๆท่านคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มีประวัติยาวนานเริ่มมาตั้งแต่ปี 1901 ของ America แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งในยุคของ Polaris นะครับเริ่มต้นในปี 2014 โมเดลแรกแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยปี 2020 ก็อยู่ในตลาดมาประมาณ 6 ปีละก็มีทั้งการพัฒนามีรถที่ออกมาโมเดลใหม่ๆนะครับก็มีมากมายเดี๋ยววันนี้เรามารู้จักกับตัว Touring ขนาดใหญ่ของ Indian Motorcycle แล้วก็เหมาะสำหรับช่วงนี้ที่มันเป็นช่วงออกทริปนะฮะแต่รถคันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2015 แล้วก็ไม่ใช่ของผมนะนี่เป็นของอาจารย์ก้องพอดีเอามา service แล้วก็ เลยขอยืมมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ตัวนี้เอามา service อะไรบ้างก็ตอนแรกเนี่ยแบตเตอรี่เสียก็เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็ยางเสื่อมหมดแล้วก็เลยเปลี่ยนยางหน้าหลังนะฮะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของน้ำมันเครื่องก็คือใส่ตัวน้ำมันเครื่องที่เป็นน้ำมันเครื่อง fully synthetic ของปตท.นะครับก็ยังไงเดี๋ยววันนี้เรามารู้จักกับตัว Indian Roadmaster คันนี้กัน ก่อนอื่นเรามาดูจักกับตัว Indian กันนิดนึงก่อนนะฮะว่า Indian เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 1901 แต่ว่าตัวที่เราดูกันอยู่เนี่ยมันเรียกว่าตัว Chief นะฮะจริงๆตัว Chief เนี่ยเริ่มต้นมาในปี 1920 แล้วก็ประมาณช่วงปี 1939 เนี่ยก็จะเป็นตัว Chief ที่อยู่ในยุคแรก Front End เนี่ยตัวโช้คหน้าจะเป็นลักษณะของ Leaf Spring นะฮะก็คือเป็นหน้าแหนบตัวเฟรมเนี่ยเป็นลักษณะของ Hardtail ก็คือเป็นไม่มีโช้คในปี 1939 เนี่ยตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายของ Chief ในยุคแรกที่เป็น setup นี้พอเข้ามาสู่ปี 1940 ปุ๊บเนี่ยตัว Indian Chief ได้รับตัวโช้คหลัง จะเห็นว่าตัวนี้เฟรมด้านหลังเนี่ยมันเป็นเฟรมที่เรียกว่า Plunger Frame หรือว่า Sprung Frame นะฮะ ตัวเฟรมตัวนี้เนี่ยถูกใส่ในปี 1940 ครั้งแรกในตัว Chief จะเห็นด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของตัวเฟรมที่จับกับตัวกระบอกสปริงเอาไว้ แล้วก็ตัวฮับตัวแกนโช้คเนี่ยมาจับเข้ากับตัวชุดนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีลักษณะของตัวโช้คหลัง ถ้าตัวของแบบใหม่ๆเลยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ก็จะเป็นเรียกว่า plunger frame คราวนี้พอเข้ามาสู่ในปี 1940 1941 มันเป็นยุคสงครามโลกใช่ไหมฮะ Indian Chief เนี่ยซึ่งมันเป็นตัวใหญ่ที่สุดของทางอินเดียนเนี่ยก็ผลิตรถให้กับทางกองทัพมากกว่าที่จะผลิตให้กับ civilian ก็คือพลเมือง พอหลังจากจบสงครามโลกในปี 1945 ปุ๊บเนี่ยตัว Indian Chief ก็เลยได้มีการอัปเกรดอีกครั้ง คือ Front End จากที่เป็นลักษณะของ Leaf Spring เนี่ยก็จะกลายมาเป็นตัว Girder จะสังเกตว่าตัวเมื่อกี้นะครับตัวที่เป็นปี 1940 เนี่ยข้างหลังเนี่ยเป็นตัวโช้คก็คือ Plunger Frame ไปแล้ว แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยยังเป็น Leaf Spring เหมือนกับก่อนปี 1940 คือปี 1939 แต่พอเข้ามาสู่ปี 1946 ปุ๊บเนี่ยหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็เกิดตัว front end ที่ชื่อว่า girder ขึ้นมา หรือว่าหน้าสาแหรกบ้านเรา ก็เป็นลักษณะของกระเดื่องที่มีตัวโช้คอยู่ตรงกลาง แล้วพอมาเข้าสู่ปี 1947 เนี่ยตัว Indian ก็เปิดตัว New Indian Chief ซึ่งมันก็เป็นแพลตฟอร์มที่ถูกสร้างในปี 1946 เนี่ยแหละ แต่ว่าใส่รายละเอียดเข้าไปเพิ่มขึ้น พอเข้าสู่ปี 1947 เนี่ยก็เกิดชื่อคำว่า Roadmaster ขึ้นมาคำว่า Roadmaster เนี่ยมันมีการทำตัวแพ็กเกจของตัวรถนะครับ ตัวต่ำสุดในตระกูลนี้เนี่ยก็คือ 348 Clubman ก็คือ Chief Clubman ก็จะเห็นว่าตัวรถเนี่ยมันจะ front end ก็เป็น girder ด้านหลังเป็น plunger frame ก็คือมีโช้คยังไม่ได้ให้อะไรมากมาย ตัวขั้นถัดมาก็คือ Sportsman นะครับ Sportsman เนี่ยก็คือเป็นหน้า girder เหมือนกันด้านหลังเป็น plunger frame แล้วก็เริ่มมีใส่ตัวกันล้มด้านหลังเข้ามาเสริม ส่วนตัวท็อปของตระกูลนี้ก็คือ Roadmaster นะฮะ เพราะฉะนั้นชื่อ Roadmaster เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นในประมาณช่วงปี 1948 1947 ช่วงนั้น อยู่ใน Chief Roadmaster ยุคแรกที่ใส่ตัว Front End เป็น girder แล้วก็ด้านหลังมีโช้คอัพ พอเข้าในสู่ปี 1950 ก็เกิดตัว Indian Roadmaster ที่ Front End เนี่ยเป็น Telescopic จะสังเกตว่าโช้คอัพหน้าเนี่ยจากยุคเมื่อกี้ที่เป็น girder ก็คือเป็นสาแหรก ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น telescopic แล้ว แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็ยังเป็นตัว sprung frame อยู่ก็คือเป็นโช้คอัพหลัง แล้วก็มีเบาะสปริงให้ด้วย ตัวนี้เนี่ย hand shift จะอยู่ด้านขวา แล้วก็ตัวคลัชอยู่ด้านซ้ายนะฮะ จริงๆในรายละเอียดของตัว Indian เนี่ยเรื่องของเกียร์มือคลัชเท้า อะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างสับสนนิดนึง เพราะว่าผมเคยไปลองขี่ที่ Springfield ที่ America นะครับ ทางเดนิสที่เป็นเจ้าของ Indian Springfield ก็ให้ลองขี่ดู ซึ่งผมก็ยอมรับว่าขี่ยาก เพราะเราไม่ได้คุ้นกับลักษณะของคลัชที่ไม่เหมือนกับปกติ โอเค พอจบในยุคปี 1950 จนถึงปี 1953 ปุ๊บเนี่ย Roadmaster ก็เป็นโมเดลสุดท้ายที่ทาง Indian ผลิต และหลังจากปี 1953 Indian ก็ปิดตัวลงจนมาถึงในยุคปัจจุบันนะครับ ที่เกิดตัว ด้านหน้าเรานี้ก็คือเป็นชื่อ Roadmaster เหมือนกัน ในปี 2020 เนี่ย Roadmaster ได้มีการพัฒนาเพิ่มขึ้น ตัวเครื่องจากเครื่อง Thunderstroke ตอง 1 ก็กลายมาเป็นตัว Thunderstroke 116 ก็เป็นขนาดเครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้น ให้แรงบิดที่มากขึ้น ตัวนี้จะเป็น Indian Roadmaster Elite ก็จะเป็นตัวท็อปของเขา ซึ่งมีการตกแต่งพวกชุดสี มีการตกแต่งพวกครอบ push rod ตัวหัวเครื่องของโอ้โหให้มาเต็มที่ก็คือพัฒนาไปแล้วนะฮะ ตัวเครื่องอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่า ลักษณะตัวเครื่องจะเหมือนกับตัวเครื่องยุคเก่า ถ้าสังเกตตัวเครื่องตัวนี้นะ มันเป็นเครื่องยนต์ Thunderstroke สำหรับตัวเครื่องตัวนี้ซึ่งมันเป็น side valve นะฮะ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยหน้าตาจะคล้ายกัน คือตัวรอบเครื่องจะมีฟิน แล้วก็ push rod เนี่ยวางขนาน พอมาดูที่ตัวใหม่ปุ๊บเนี่ย ตัวเครื่องลักษณะทรงจะเหมือนกับมีฟินรอบตัว แล้วก็ push rod วางขนานเหมือนกัน เพราะว่าตัว push rod ของเครื่องยนต์ของอินเดียนเนี่ยใช้ cam ทั้งหมด 3 ตัว ฉะนั้นการวาง push rod เนี่ยก็จะไม่เหมือนกับตัวอื่นนะครับ แล้วก็ตัวที่ต่ำลงมาจากในยุคปัจจุบันเนี่ยก็คือ Indian Roadmaster ธรรมดา ซึ่งก็จะไม่ได้มีการตกแต่งเครื่องยนต์ ไม่ได้มีการใส่รายละเอียดอะไรมากมายเท่ากับตัว Elite เมื่อกี้นะฮะ อีกตัวหนึ่งที่เป็น Roadmaster ในยุคปัจจุบันก็คือ Indian Roadmaster Dark Horse ในชื่อของ Dark Horse เนี่ยเป็นรถที่ถูกทำสีดำมาจากโรงงาน จะสังเกตเห็นว่าหัวเครื่องเป็นสีดำครอบ primary เป็นสีดำ ตัวสีทั้งหมดเป็นสีดำด้าน ตัวครอบกรองเป็นสีดำ ก็จะเน้นเป็นสีดำเป็นหลัก ตัว Indian Roadmaster Dark Horse เนี่ยจะสังเกต ด้านหน้าของเขาอาจจะไม่เหมือนกับตัว Roadmaster ธรรมดา เพราะว่าตัวกระเป๋าเนี่ยก็จะแตกต่างกัน คันนี้นะฮะมันเป็น Indian Roadmaster Dark Horse ก็คือมีกระเป๋า 3 ใบ กระเป๋าด้านหลังไว้สำหรับให้คนนั่งใส่สัมภาระ กระเป๋าด้านข้างอีก 2 ใบ สังเกตว่ากระเป๋าด้านข้างของตัวนี้เนี่ยทรงจะไม่เหมือนกับ Indian Roadmaster ตัวธรรมดาตัวนี้ Indian Roadmaster ตัวธรรมดาตัวนี้เนี่ย fairing กับกระเป๋าข้างจะเหมือนกับตัวที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเรา แต่ว่าถ้าเป็น Dark Horse เนี่ยมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ก็คือไอตัว fairing หน้าจะไม่เหมือน fairing ในอดีต แล้วก็ตัวกระเป๋าก็จะไม่เหมือนกัน สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาในยุคปัจจุบันเนี่ยก็คือตัว Ride Command ไอตัว Ride Command เนี่ยในส่วนของ Indian เนี่ยเขาจะมีหน้าจอเป็น Touch Screen นะครับ แล้วก็มี GPS มาให้ มีระบบเครื่องเสียงมาให้ มีwindshield ไฟฟ้ามาให้ ทั้งหมดนี้ก็ เป็นอินเดียนในยุคปัจจุบันที่จะเกิดขึ้นในปี 2020 นะครับ หลายๆท่านคงสงสัยว่าอินเดียนในยุคปัจจุบันเนี่ยในเมืองไทยใครเป็นคนจัดการอยู่ ก็ต้อง MF Motion บริษัท MF Motion นะครับ ปัจจุบันเนี่ยทาง MF Motion กำลังดำเนินการที่จะเปิด dealer ของอินเดียหรือโชว์รูมอีกครั้งหนึ่งบนถนนพระราม 2 แล้วก็คาดว่าจะเปิดตัวประมาณช่วงเดือน 2 หรือเดือน 3 ในปีหน้านะฮะ ก็อดทนรอกันอีกนิดนึงสำหรับคนที่สนใจตัวอินเดียนแล้วก็คนที่มีรถอยู่แล้วอยากจะ service นะครับ ก็เตรียมไปพบกับตัวโชว์รูมใหม่ของ MF Motion ได้ในช่วงต้นปีหน้า เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว Indian Roadmaster ในปี 2015 ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ก็คืออย่างที่บอก Thunder Stroke ตอง 1 ตัวตอง 1 เนี่ยก็คือขนาด cubic inch นะครับ ก็คือขนาด 1,811 cc แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ ผมเอาเข้ามา service ก็ไม่มีอะไรมาก ผมเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่อง ซึ่งน้ำมันเครื่องที่ผมใช้เนี่ย มันก็คือน้ำมันเครื่องของตัวปตท Challenger Synthetic 4T คันเกรดเนี่ย 15 50 นะครับ ลักษณะของตัว push rod จะเห็นว่าตัว push rod เนี่ยมันจะวางขนานกันนะครับ จะไม่เหมือนกับ V-twin ของ ตัวอื่น ซึ่งเป็นลักษณะของ push rod วาง V เพราะว่าในนี้มันมี cam อยู่ทั้งหมดอยู่ 3 ตัว cam ซ้าย cam กลาง cam ขวานะฮะ cam กลางเนี่ยเป็นตัวเปิดปิดตัวลิ้น ID cam ขวาเป็นตัวเปิดปิดตัว วาล์วไอเสียของสูบหน้านะครับ cam หลังเนี่ยเป็นตัวเปิดปิดวาล์วไอเสียของสูบหลัง เพราะฉะนั้นการวางของ push rod ตัวนี้มันก็เลยไม่เหมือนกับตัวอื่นนะครับ แล้วก็ตัวฝาครอบตัวนี้ในนี้มันจะเป็น เขาเรียกว่า IAC นะครับ ก็คือ Idle มันเป็นตัววาล์วควบคุมรอบเดินเบานะฮะ ตัว Roadmaster เนี่ยมันจะมีสิ่งที่ให้มาก็คือตัว เรียกว่า lower fairing นะฮะ เป็นตัวกันลมด้านล่าง แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยตัวในปี 2015 เนี่ยยังให้มาเป็นขอบ 16 อยู่ แล้วก็ได้ล้อแม็ก เป็นดิสคู่ ยางที่ให้มาตอนแรกเนี่ยให้มาเป็นตัว Dunlop Elite นะครับ แล้วก็มันอยู่มาประมาณสัก 5 ปีละ มันเริ่มแข็ง ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ก็คือตัว Bridgestone Battle Cruise H50 ซึ่งเป็นตัวยางที่ครั้งแรกผมก็ไม่น่าเชื่อว่าเฮ้ยทำไม ความรู้สึกแรกมันนุ่มขนาดนี้ คือหลังๆมาผมก็เปลี่ยนยางหลายยี่ห้อนะ แต่พอมาเปลี่ยนตัวนี้ปุ๊บ ครั้งแรกที่ขี่ปุ๊บ เฮ้ยมันนุ่มแฮะ ยางมันให้ความรู้สึกนุ่มแล้วมันก็เกาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันในระยะยาวนะครับ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยอาจารย์ก้องเขาจะขี่ขึ้นเหนือไปพร้อมกัน ก็จะได้รู้ว่าการเกาะถนนการเล่นโค้งบนภูเขาเป็นยังไงนะฮะ อย่างตัวด้านหน้าเนี่ย fairing ของตัว Roadmaster จะได้เป็น fairing ที่เปิดตัวในยุคปี 2014 ก็คือใน Chieftain มาก่อนนะครับ แล้วก็เป็น fairing ที่เขาเรียกว่าดีไซน์มาจากตัว Locomotive ใน America ก็คือรถไฟในยุคปี 1950-1960 ตัว windshield ตัวนี้ให้ตอนนี้ยังใส่เป็น windshield เดิม แต่ว่าเป็น windshield ไฟฟ้านะ สามารถที่จะปรับขึ้นลงได้ด้วยไฟฟ้านะครับ แล้วก็ front end ก็จะเป็นลักษณะของ telescopic ชุบตัวโครเมียมมาให้ในกระบอกโช้คล่างสำหรับด้านหน้าของแฟนไอตัว fender เนี่ยก็จะมีตัว wall bonnet มาให้ ตัวนี้เป็นหัวอินเดียแดง หัวหน้าเผานะครับ แล้วก็มีหลอด LED อยู่ด้านใน แล้วก็ตัว Fender เนี่ยบังโคลนก็จะเป็นบังโคลนที่เป็นเอกลักษณ์ของอินเดียนก็คือ Valance ก็คือเป็นบังโคลนคุมล้อนะฮะ อาจจะยากนิดนึงในการล้าง แต่มันสวยอ่ะมาด้านนี้ ด้านซ้ายของทางอินเดียนเนี่ยจะเป็นตัวกรองอากาศ ตัวนี้จะใส่เป็นกรองเปลือยมาให้ คือตัวนี้เนี่ยเป็นกรองอากาศแล้วก็ตัวเรียกว่า throttle body ก็คือตัวจ่ายอากาศควบคุมวาล์วจะอยู่ด้านในนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นตัว manifold แล้วก็หัวฉีดจะถูกฝังไว้อยู่ด้านในนู้นนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวหัวเทียน แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มของตัว primary ลักษณะของ primary ของตัวเครื่องอินเดียนเนี่ยจะไม่เหมือนกับทางฝั่งฮาร์เลย์นะฮะ มันจะเป็นลักษณะของเฟืองที่อยู่ด้านใน ถ้าเป็นฝั่งของฮาร์เลย์เนี่ยเป็นโซ่ แต่ว่าตัวเนี้ยตัวส่งกำลังเป็นเฟืองด้านหน้า เสร็จปุ๊บแล้วก็มาชนเข้ากับตัวชุดคลัตช์ตัวนี้ซึ่งมันเป็นชุดเฟืองเหมือนกัน การส่งกำลังก็เลยจะไม่เหมือนกับการส่งกำลังโดยใช้ตัวโซ่นะครับ ชุดเกียร์ก็จะไปอยู่ในด้านใน ตัว floorboard ของ Indian ก็หน้าตาประมาณนี้ ตัว Shift Lever หรือว่าคันเกียร์ก็จะกลายเป็นคันเกียร์ที่มีอันเดียว แต่ว่าสามารถใส่คันเกียร์หลังได้นะ ตัว lower fairing ก็จะมีที่ไว้สำหรับเก็บของนะฮะ มีอันนี้ แล้วก็มีตัว wind deflector สามารถที่จะเปิดปิดรับอากาศเข้ามาได้อยู่บริเวณนี้ ด้านหลังตัวนี้เข้ามาก็จะกลายมาเป็นตัวกระเป๋านะครับ ตัวกระเป๋า Indian เวลาเปิดก็จะเปิดด้วยมือเดียวแบบนี้แล้วก็ยกขึ้นมา ซึ่งมีกลไกในการเปิดปิดอัตโนมัติโดยใช้รีโมทแล้วก็สามารถกดเปิดปิดจากตัวคอนโซลได้นะฮะ แล้วก็ด้านหลังกระเป๋าก็จะมีกระเป๋าใบที่ 3 ก็คือกระเป๋าด้านบน rack ตัวนี้ติดเพิ่มกันได้ ก็ปริมาณของการความจุในกระเป๋าด้านหลังเนี่ยก็จุได้ค่อนข้างเยอะ นี่ผมใส่ของทิ้งไว้อยู่อย่างเงี้ย ก็กระเป๋าเสื้อสักอันนึง ถ้าจะใส่หมวกก็น่าจะใส่ full face ได้สัก 2 ใบ แล้วก็สามารถล็อกได้โดยใช้รีโมทจากตัว Key Fob หรือว่าตัวคอนโซล ด้านหลังของตัว Roadmaster นะครับ ถ้าเกิดมองจากด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นว่ามีกระเป๋าซ้ายขวากระเป๋าใบที่ 3 แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวไฟท้ายป้ายทะเบียน ตัวท่อที่ออกมาซ้ายขวา ซึ่งคันนี้ใส่ตัวท่อเป็นลักษณะของตัว Turn Down นะฮะ สามารถที่จะถอดกระเป๋าหลังได้แล้วก็ขี่แบบไม่มีกระเป๋าได้นะ คือจริงๆรถคันนี้มันก็สามารถถอดกระเป๋าได้ 3 ใบนั่นแหละ แล้วก็มาด้านนี้ก็จะเป็นตัวกันล้มหลัง มีกันล้มหลังมาให้ตัว passenger floorboard นะครับไอตัวนี้น่าจะเป็นของแต่ง แล้วก็ ตัวเบาะนั่งที่เป็นเบาะ สีน้ำตาลหนานุ่มมีพิงหลังให้สำหรับคนซ้อน มาดูในส่วนของตัว คอนโซลด้านบนแล้วก็ตัว Hand Control กันบ้าง หน้าจอของตัว Indian ก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่เป็น Indian ในปี 2015 แต่ถ้าเกิดเป็น Indian ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นตัว Ride Command ก็คือเป็นหน้าจอแบบ Touch Screen นะครับ เรากดปุ่มเปิดก็บริเวณนี้ แล้วก็ทุกอย่างก็จะรีเซ็ตขึ้นมาใหม่ ตอนนี้มันก็จะบอก indicator ต่างๆ มีเรื่องของเวลานะฮะ มีเรื่องของอุณหภูมิปัจจุบัน 29 องศา สามารถต่อวิทยุด้วยบลูทูธได้ มีการบอกว่าแบตเตอรี่ตอนนี้แรงดันเท่าไหร่ ระยะทางคันนี้ขี่ไป 8,000 กว่ากิโล แล้วก็มีบอกตัวเกียร์ว่าเป็นเกียร์อะไร ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นบอกความเร็ว เป็นกิโลเมตร หรือว่าจะเป็น mile per hour ก็สามารถที่จะเลือกจากไอ้ตัวนี้ได้นะครับ สามารถเลือกที่ตัว hand control ได้ แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นตัววัดรอบ แล้วก็วัด น้ำมันจะอยู่ด้านล่าง ส่วนไฟ indicator ต่างๆ ก็จะบอกเรื่องของ neutral เรื่องของ ABS เรื่องของไฟ oil lamp เรื่องของ key fob อะไรก็ว่าไปนะฮะ บนตัว dash ตัวนี้มันก็จะมีตัว สามารถใส่ที่จุดบุหรี่หรือว่า charger ตรงนี้ได้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟเปิดสปอตไลท์เพิ่มเติมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของลำโพง มาดูด้านซ้าย ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็น hand control ด้านบนเนี่ยเป็นตัว toggle switch สามารถที่จะเป็นตัว selector ด้านบนนี้นะครับ สามารถควบคุมหน้าจอจากตรงนี้ได้ แล้วก็ตัวแตรไฟสูงไฟต่ำ แล้วก็ไฟเลี้ยว แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวควบคุมตัวหน้าจออีกทีหนึ่งสามารถเลือกเพลงได้ตรงนี้ เร่งเสียงเบาเสียงนะครับ กด select ตรงนี้ สามารถกด push to talk ได้ตรงนี้ สามารถกดโหมดต่างๆ ได้ตรงนี้ แล้วก็ปรับ windshield ขึ้นลงได้บริเวณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น control ด้านขวา ส่วน control ด้าน control ด้านซ้าย อันนี้ control ด้านขวานะฮะ ด้านขวาก็จะมีตัวปุ่ม hazard ก็คือไฟกระพริบคู่ แล้วก็ปุ่มเปิดปิด ตัว cruise control จะบังคับจากด้านขวามือ แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิด cruise control แล้วก็ปุ่ม start ตรงนี้นะฮะ ส่วนตัว dash ด้านบนตรงนี้ก็ยังมีเรื่องของควบคุม heated grip นะครับ ก็คือควบคุมอุณหภูมิที่แฮนด์ให้มันอุ่นเวลาเราขี่ในพื้นที่หนาวๆ แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มล็อกตัวกล่อง ด้านข้างด้านบน นี่เม็ดตรงกลางหายไปไหนก็ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนิดนึงก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ พอกดเสร็จปุ๊บมันก็จะ ปั๊มน้ำมัน เชื้อเพลิงทำงาน ระบบสตาร์ทของอินเดียนเนี่ยจะเป็นกดแล้วปล่อยเลย แล้วก็เดี๋ยวรีเลย์มันจะทำหน้าที่สตาร์ทรถของมันเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูมิติของตัวรถกันนิดนึง คือ อย่างที่บอกรถคันนี้มันเป็นระดับของ Touring นะครับกระเป๋า3ใบเพราะฉะนั้น น้ำหนักคันนี้อยู่ประมาณ405กิโล ไม่เบานะหนักเกิน400โลเนี่ยแล้วก็แต่เวลาขึ้นรถปุ๊บแล้วเรายกรถขึ้นนะฮะมันจะรู้สึกไม่ได้หนักขนาด400กิโลปกติเพราะว่าศูนย์ถ่วงของตัวนี้มันจะต่ำ ตัว แคร้งใส่น้ำมันเครื่องมันจะอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ส่วน CG ทั้งหมดมันจะอยู่ไปด้านล่างทั้งหมดมันการยกรถขึ้นของตัวอินเดียนเนี่ยมันก็เลยไม่รู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันหนักขนาดนี้นะฮะ แล้วก็มิติของตัวรถเนี่ยความสูงเบาะก็อยู่ในระดับกำลังดีซึ่งอยู่ประมาณสัก70กว่าพอดีผมไม่ได้ดูรายละเอียดมารู้สึกจะ72นะครับแล้วก็ ขาเนี่ยสามารถลงได้เต็มเท้าสบายๆสำหรับคนที่มีความสูงอยู่ประมาณสัก168จนถึง180ขี่คันนี้สบายๆนะฮะแต่ถ้าเกิดสูงมากกว่า180แล้วเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าช่วงขาเวลาขึ้นเนี่ยมันจะชันขึ้นมานิดนึงเพราะว่าในระยะของผมเนี่ยผมกำลังสบายมากสำหรับช่วงขานะครับแป้นเบรกทุกอย่างอยู่ในระดับสบายมากแล้วก็ตัวแฮนด์ตัวนี้เป็นลักษณะของแฮนด์ที่เรียกว่า pull back เข้ามานิดนึงแล้วเวลาเราขี่ปุ๊บเนี่ย riding position มันจะอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วก็หลังจะตรง แล้วก็สามารถขี่เนี่ย มี windshield คอยป้องกัน windshield ก็สามารถ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ปรับระดับได้ถ้าเกิดอยู่ในเขตเมืองก็ต่ำใช่ไหมฮะแต่พออยู่ในต่างจังหวัดขี่ทางไกลแล้วก็ปรับขึ้นมาบริเวณนี้เพราะฉะนั้นลมตัวนี้มันจะขึ้นมาประมาณนี้แล้วก็เราก็สามารถที่จะขี่โดยที่ไม่ต้องโดนลมกระทบหน้าได้แต่ว่า ถ้าเกิดอยู่ในเขตเมืองก็เอาลงนะครับพอเอาลงปุ๊บเนี่ยความสูงอยู่ประมาณนี้ลมที่เข้ามาจะอยู่ประมาณนี้นะฮะคือประมาณคิ้วเพราะฉะนั้นถ้าใส่หมวกกะลาแล้ว windshield ลงผมว่าก็ยังโอเคอยู่อันนี้คือตัว windshield ที่เป็นตัวติดรถมานะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว windshield แต่งมันจะมี windshield สูง windshield ต่ำ windshield ที่เป็นตัว wind splitter หรือว่า wind breaker อะไรต่างๆนะครับ ก็ รายละเอียดของตัวรถ ประมาณนี้ เรื่องของตัวรถคันนี้ในราคา ที่จะเปิดตัวในปีหน้าของ MF Motion เนี่ยผมว่ายังไม่รู้นะครับว่าเท่าไหร่ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าราคาที่จะเปิดตัวกันเป็นเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดใครสนใจตัว Indian Motorcycle อดใจรออีกนิดนึงนะฮะประมาณช่วงต้นปีหน้าที่ใกล้จะถึงนี้แหละ MF Motion เนี่ยเข้ามาเป็น Authorized Dealer เต็มตัวนะครับซึ่ง Indian ในอดีตอย่างตัว Indian Victory Motorcycle ที่เป็นบริษัทนำเข้าในยุคประมาณช่วงปี 2015-2016 เนี่ยก็ปิดตัวลงไปเรียบร้อยแล้วซึ่งใครที่จะ service เนี่ยสามารถติดต่อได้กับทาง MF Motion ได้นะครับ